คนไทยพลัดถิ่นหมายถึง บุคคลเชื้อสายไทยที่ต้องตกอยู่ในบังคับของประเทศอื่น โดยเหตุของการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตของราชอาณาจักรไทยในอดีต และเป็นบุคคลซึ่งไม่ได้ถือสัญชาติของต่างประเทศ โดยได้อพยพเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทยเป็นเวลานาน และได้รับการสำรวจจัดทำทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยทะเบียนราษฎรแล้ว หรือมีลักษณะอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง
พระราชบัญญัติคนไทยพลัดถิ่น ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะประสบความสำเร็จและมีความสมบูรณ์แบบนะคะ วันนี้เราต้องออกมาทำประชาพิจารณ์นะคะ เพื่อฟังเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ เราปักหลักอยู่ที่คลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะ วันนี้เราอยู่กับท่านผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการบริหารงานทะเบียนกรมการปกครองนะคะ ท่านสฤษดิ์วิทูลนะคะ ซึ่งท่านจะมาให้ข้อมูลกับเราด้วยนะคะ ต้องเรียนถามท่านว่าตอนนี้เนี่ยนะพรบฉบับนี้เนี่ยดำเนินการถึงไหนอย่างไรบ้างแล้วคะท่านคะ
ครับตั้งแต่กฎหมายฉบับนี้นะครับเราเรียกว่าพระราชบัญญัติสัญชาติฉบับที่ห้านะครับ ก็ซึ่งเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ การให้สัญชาติไทย สำหรับพี่น้องคนไทยพลัดถิ่น นะครับซึ่งเรา มีการเตรียมการมาหลังจากที่กฎหมายนี้ผ่านสภาไปแล้วก็ออกเป็นกฎหมายตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาเป็นต้นมา ก็มีตั้งคณะกรรมการซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดนะฮะคือคณะกรรมการรับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่น ซึ่งมีท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน แล้วก็มีมีการประชุมคณะกรรมการไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเพื่อที่จะ ออกกฎกระทรวงรองรับกฎหมายฉบับนี้เพื่อให้ทาง ประชาชนเองที่เป็นพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นรวมทั้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะยิ่งที่ว่าการอำเภอเนี่ยเอาแนวทางไปดำเนินการนะครับเพื่อที่จะ ออกหนังสือรับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่นนะครับ ในกระบวนการนี้เมื่อประชุมผ่านไปครั้งหนึ่งแล้วนี่ท่านประธานเนี่ยเห็นว่า เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมโดยเฉพาะยิ่งในพี่น้องในห้าจังหวัดนะครับที่เป็นคนไทยพลัดถิ่นนะที่ตีความได้ตามกฎหมายนะครับก็คือจังหวัดตราดจังหวัด ชุมพรระนองนะครับประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดตากเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะครับให้ข้อคิดเห็นเพื่อให้กฎหมายเนี่ยออกมามันสอดคล้องกับเจตนารมณ์แล้วก็ สามารถที่จะมีส่วนร่วมกันได้อย่างอย่างอย่างเรียบร้อยนะครับก็จึงมีกระบวนการที่เรียกว่าการฟังความคิดเห็นศึกษาสภาพข้อเท็จจริงพื้นที่ก็ให้คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องซึ่งมีอยู่สิบแปดท่านนะครับท่านใดที่สะดวกก็มาซึ่งมีสองฝ่ายคือฝ่ายผู้ทรงคุณวุฒิกับฝ่ายของราชการนะครับมา รับฟังความคิดเห็นนะเปิดเวทีให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมครับ
นะคะท่านอยากจะฝากอะไรให้กับพี่น้องนะคะ คนไทยทั้งหลายนะคะ ที่เป็นอดีตเป็นไทยพลัดถิ่น แต่วันนี้เขาจะมาเป็นคนไทยแล้วได้มีการเตรียมพร้อมนะคะ ในครั้งนี้ค่ะ
ครับที่สำคัญนะครับท่านก็กรุณาได้รับฟังข่าวสารนะครับการแจ้งจากทางราชการโดยเฉพาะยิ่งจากทางอำเภอนะครับหรือทางกรมการปกครองที่ท่านจะแจ้งทราบว่าเมื่อกฎหมายนี้ผ่านความจริงกระบวนการยังมีหลายขั้นตอนนะครับซึ่งก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่บางกลุ่มก็อาจจะได้ทันทีอย่างเช่น กลุ่มที่เคยแปลงสัญชาติไปแล้วคือถ้าแปลงสัญชาติรู้สึกไม่สบายใจเพราะว่าอาจจะถอนได้แต่ท่านอยู่ในเงื่อนไขของกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยกฎหมายให้เลยครับพอแปลงสัญชาติแล้วก็มาขอแก้ไขรายการให้เป็นคนไทยนะครับเรากำหนดไว้คร่าวๆว่าเลขที่จะให้เนี่ยก็มีเลขพิเศษไปว่าไม่ต้องไปพิสูจน์อย่างอื่นแล้วสามารถเอาหลักฐานการแปลงสัญชาติของท่านซึ่งจริงๆแล้วก็คือประกาศในราชกิจจาเนี่ยมาแสดงต่ออำเภอได้บางทีอำเภอท่านอาจจะมีอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่อยากให้ท่านสบายใจที่สุดคือว่างานนี้นะครับ รัฐบาลต้องการ โดยยิ่งท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยต้องการทำให้เร็วมีคุณภาพนะครับแล้วก็ให้กลุ่มคนที่เป็นกลุ่ม มีปัญหาเนี่ยได้รับจริงๆนะครับไม่อยากให้กลุ่มอื่นที่เข้าที่ยังยังยังไม่ชัดเจนเนี่ยนะเข้ามานะครับอันนี้ก็จะจะทำให้ท่านเนี่ยก็โปรดได้ช่วยกันดูแลสอดส่องว่า มีมีใครบ้างไหมที่ที่เข้าข่ายหรือมีใครบ้างไหมที่ยังไม่เข้าข่ายซึ่งจะเป็นหลักเกณฑ์ที่เราต้องช่วยกันดูนะครับอีกอันหนึ่งก็คือท่านสบายใจได้ว่าทางกรมปกครองคงจะให้เรื่องนี้นะครับดำเนินการไปด้วยความโปร่งใสนะครับก็คงจะมีการกำชับให้ทางสำนักทะเบียนดำเนินการด้วยความละเอียดรอบคอบขณะเดียวกัน เรื่องการทุจริตเรียกรับเนี่ยคงไม่ให้มีเด็ดขาดนะครับอันนี้ก็ท่านอธิบดีก็ในท่านเลขาธิการบอกฝากไว้เลยนะครับฝากไว้เลยว่าอย่าให้มีนะครับซึ่งหลายอำเภอก็ได้รับทราบเรื่องนี้แล้วก็เต็มใจอยู่แล้วนะครับ
ค่ะแล้ววันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านสฤษดิ์วิทูลนะคะผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการบริหารงานทะเบียนกรมการปกครองที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบคุณท่านโอกาสนี้มากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
มีพี่น้องไทยพลัดถิ่นหลายคนที่ว่าน้อยเนื้อต่ำใจก็อย่างที่เขาพูดกันว่าสิทธิ์ครั้งสุดท้ายที่เขามีคือการฆ่าตัวตายสิทธิประชาธิปไตยที่เขาได้คือการฆ่าตัวตายบางบางคนอย่างป้าหนูเนี่ย รอ สิบปีเนี่ยคือเขาเพิ่งตายไปได้สองปีรอจนวินาทีสุดท้ายแต่วันนี้ก็ภูมิใจเขาเข้ามาดูแลอย่างน้อยไม่เต็มร้อยแต่เขาก็ให้ความหวังกับเราว่ากำลังแก้ให้เราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกป้าแล้วก็พี่น้องไทยพลัดถิ่นทุกคนว่าเรากำลังทำความฝันของทุกท่านให้สำเร็จให้ดีที่สุด กับพี่น้องแล้วก็บรรพบุรุษของเราค่ะว่าเราจะเอาชนะความเป็นคนไทยพลัดถิ่นกลับคืนมาให้ได้